สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เด็กกันที่นี่
เรื่องอะไรครับผม
พี่ประกายกับอาจารย์เฉิด เฉิดชัยโทรมา
ครับ <laughs> ตำเล่าสุดยอดดี
บ่ ซื้อไม่บ่คุณ
ๆอ่าเชิดใช่ดิ
อาจารย์เฉิดชัยกับอาจารย์
พี่ประกาย
อ่า
เพราะอาจารย์ประสิทธิ์
ประสิทธิ์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่ประกายว่าคุณจังใดเนาะ
บอลที่โทษที่โทษมาวะครับผม
โธ่ ลูกพี่เด้เนี่ย
ครับ
ของแท้เนาะค่ะ
โอ้ขายดีเนาะ
เพิ่นโทรมา ไปฟังกันเลยค่ะว่า เพิ่นว่าจังใดหายใจก็สิบ่ออก แต่ว่าเก่ามาเชียร์ไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับมาเชื่อ
เมื่อวานหลังจากไปกราบขอพรหลวงตาบัว
โอ้หลายไปสองวัดเนาะ
เออ ไปไปวัดนั่นพร้อมแล้วเจ้า
ครับ
วัดที่เฮาไปขอเลขน้ำปูน
แม่นวัดปู่ธรรม
อืม วัดปู่ธรรมเก่ามาเชียร์ถือกเลขเล่าถือกสามตัวตรงถือกสองตัวลางถือกถือกสี่หนึ่งพร้อม
ถือซี่หนึ่งถือหาเจ็ดตรงๆอีก แล้วก็ถือสามตัวอีกครับผม
มีแต่ตรงเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับนึงมันถือหลายแต่พ่อใดอยู่
โอ้ยหลายก็สุเทียเด้เท่า
โอ้ยหลายแล้วเนาะหลาย
สุเทียไข่สองสามแผงหนึ่งอันนี้ไข่รถสิบล้อพุ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปฟังพี่ประกายเนาะ
โอ้ดีใจ ครับผม
กับอาจารย์เฉิดชัยค่ะ
ครับ
อีกทีหนึ่งไหม
ครับครับ
เลขไหม
ป้าดพี่ประกายแม่ค่ะท่านผู้ชม ตัวไหนเท่าพี่ประกาย
พี่ประกายให้
โทรมาจนบอกบ่ออกน้ำเสียก็สั่น
เจ็ดให้หนึ่งสี่ตัวเน้นพร้อมครับพี่น้องเนาะแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่สามตัวหลักร้อยเจ็ดอีก
เลข
เลขล่างเขาอีกครับพี่น้อง
เลขออกเจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
อืม
เลขล่างอีกเอ้าพี่ประกายค่ะท่านผู้ชมโทรมาน้ำเสียออกมาจากห้องน้ำเป็นหยังเนาะ
ป๊าด ตื่นเต้นขนาดได้พี่น้อง
ป๊าดเพิ่นเว้าจนสิบ่ออกแล้วลวด
ข้างล่างออกหาเจ็ดเต็มเต็มๆเลยอ่ะโอ้ย
สมกับเพิ่นนั่นให้พี่น้องซี่ไปเบิ่งอยู่น้ำเชี่ยพารวยอยู่อัดคลิปกับเพิ่นมื้อนี้อันไล่
ยอดเลย
บานี้บานี้อีกอย่างหนึ่งเด้อัน FC เพิ่นให้ตามหาอาจารย์เชิดชัย
แม่น
กับอาจารย์เอียของฮู้พี่ประไก
อาจารย์ประสิทธิ์
ประสิทธิ์ให้วิ่งเก็ต
ไอ้ไอ้ประสิทธิ์
ให้ให้รูดเก็ตเห็นไหม
แม่น
เข้าอีกหนูน้ำเข้าอีก
เมื่อก่อนจะส่งผลไปเจ้าเบิ้งนั่นเห็นว่าเลขออกสวยงามมาก
ให้เจ็ด สี่หนึ่งอีกว่า
905 741โอ้ยเขาจอ714มันเป็นอย่างมันไปออกสลับตำแหน่งเนี่ยฮะ
ป๊าดเรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชม
แตกสี่โตเลยอ่ะเลขข่อยอ่ะโอ้ยตัวเน้นพร้อมหาเจ็ดกับศูนย์เจ็ดโอ้ยก็ว่าแล้วเลขที่ออกหา
สุดยอดป๊าด เห็น
อืม
เจ็ดว่ะ
เห็นพี่บักกายบอกอยู่ในคลิปมันเก่ามาเชียร์อยู่ว่า
เอ้า
ลักอันเลขเล่างวดนี้ระวังให้ดีเด้อเพิ่นว่า
พี่ประกายก็บอกว่า อาจารย์เชิดใช่เขาดิ เขาบนเขาล่างนี่นี่
เพิ่นเพิ่นเข้าซีหนึ่งมั้งเชิดใช่น่ะ
แม่นแม่นแต่ว่า อ่าสี่หนึ่งแล้วอันนี้เป็นผลพลอยได้
แต่ว่าพี่น่ะว่างหนึ่งซีอืม
ลงล่าง
โอ้เพิ่นจับหาเจ็ดกับสี่หนึ่งพร้อมพี่ประกาย
แต่ว่าเพิ่นว่างเลขบนเพิ่น
เออ
อืม
เพิ่นถือแต่บน
เพิ่นวางเลขบน
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่างเลขล่าง
ตรงตรงๆก็ถือว่าโอเค
โอ้
ของพี่ พี่แยกล่างเด้ของพี่ล่างเป็นล่างเด้
มีมี มีมีมีที่ว่าบอกกับพี่ประกายกับมีเชิดชัยแล้วก็อิหยังอีกเท่าที่เจ้าลงล่าสุดนั่น
ประสิทธิ์
อาจารย์ประสิทธิ์
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์
ให้เพิ่นให้หลักหน่วยล่างเลย
แต่
หลักหน่วยล่างคือเจ็ด
มือมือนี่
อ่า
มื้อนี้นะมื้อนี้นะบอกเก้าว่าเชียมั่นใจเลขเล่ามาก
ตรง
FC ตามไปเด้อขัดไผตามไปมีเฮยังบอกแล้วอัดคลิปน่ะนะ
แมนแมน แมนอีหลี
ปาดอาจารย์ประสิทธิ์ก็โทรมาอีกน้ำเชี่ยลงโหลดคันอยากลง
เออ
โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง
โอ้ยดีใจพี่น้องที่ถือหลายอยู่เพราะว่าเลขเขาเข่าอัน
ได้นำบ่น้ อ
อันล่างงวดว่าหันแหม่โอ้ยถือหลายอยู่
ครับแม่นอยู่ตอนเนื่องมาเนาะพี่ประกายเนาะเพิ่นก็สิเบิ่งไปนำอยู่
แม่น
บัดนี้มันมันมันมีอันอัน
เออ
มันมีแต่คนความมิดว่ารอพี่ประกายรอพี่ประกาย
โอ้ยเต็มเต็ม
แม่นบัดนี้ FC ว่าขอบคุณครับรอเลขหลักร้อยพี่ประกายรอพี่ประกายจ้อให้เน้นๆเลยเดี๋ยวเจ็ดหนึ่งสี่เลยเดี๋ยวโตเต็งเลยอ่ะ
อืม
เขียน
ล่าง
ที่แรกว่า
เขียน
ก็ตรงตรงๆอีกเอา
สิบ่เอาได้เจ็ดหนึ่งหกเดี๋ยวสิจอแต่เจ็ดหนึ่งสี่พี่เลยกันไว้โอ้ยไม่
แม่น
อัน
ยตาโอ้ยโผดภายเด้อ
สุดยอด
<laughs> ไม่ยตาก็จิตื่นตก
คักอีหลีครับผม
พี่ประกายอันอันอันนี้คือคือพี่ประกายเพิ่นโทรมาเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าอั่นสิเข้าแต่พี่ประกายกับอาจารย์เชิดชัยกับอันที่ซี
เอ๊ะ
อ่ะ
โซกัน
บ่เข้าหลายอยู่ดอกเออ
เขาไล่เขาไล่
เข้าหลายอยู่
โคตรจอหาเจ็ดหลัง
ค่ะ โอ้อันนี้โสกันสองสามคนนั่นที่ว่าเพิ่นอันอยู่อยู่อยู่หน้าอยู่มืออยู่ตอนนี้นะ
ครับผม
ป๊าด
เพราะเพราะว่าอันอันเมยตาว่าโอ้ยบ่มีเงินหลานเลยซื้อจอเน้นๆละย้ายหาเจ็ดดีใจนะแม่ดีใจที่แบบว่า FC ที่มาตามนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อนะเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะ
โอ้สุดยอด ครับ แม่นเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ พี่น้องวันนี้ถ้าติดตามพี่ประกาย โดยเฉพาะตัวเน้นครับพี่น้องเนาะหนึ่งสี่ห้าเจ็ดครับผมลางเป็นลางบนเป็นบนอีกสามตัวอีกพี่ประกาย โอ้ สุดยอด
แตกตามตัว
ครับ
สุดยอดเลยอะ
สุดยอดเลยครับผม
เลขล่างก็
ครับพี่ประกายดีใจโทรมาด่วนเลย
เอา จังใดห้อมท้องไว้หลายเต็มที่แล้วล่ะเฮา
ครับผม
พี่ประกายพี่ประกาย
ห้องทองเต็มที่แล้ว
เอ้าครั้งแรกในชีวิตเจ้าได้เฒ่า
ครั้งแรกเรา
ถือพี่ประกายถือหวยเหล้าสามตัวถือหวยเหล้าอันสองตัวบน
ฮะ
ถือหวยเหล้า
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
เป็นยังไง
เป็นจังไดก็มาเสียสาม
ป๊าด
สามสามรอบเอาบ่ต้องเว้านะ
เด้งเลยอ่ะเด้งมากอะ
อืม เมื่อวานไปใส่มาเนี่ยไปวัดมาโอ้โห
หมู่บ้านไปวัดมา
อุ้ยบอกบอกบอกอยู่เด้
แม่น
ที่แรกว่าสิวิ่งอันหนึ่งกับสามก็เลยว่าสามมันบ่มาเป็นสิบกว่างวดแล้ว ที่พ่อไปบุญปนจอสามนั่นเลขสามมันบ่เดินน่ะ
อืม
อืม
ครับ
เออ
พี่ประกาย
เลขสามมันบ่เดินฮะ
โอ้สิ FC โทรมาบานเลย
ครับ
แสดงว่าเพิ่นพากันถือ
ไผ
FC แม่พวกแม่ FC เพิ่นโทรมาแสดงว่าพากันถืออยู่นี่
ถึกบ่
อาจจะบ่บ่ได้รับเพิ่นเลย
ถึก
ครับ
ถึกถึกอยู่แล้วเฮ้เฮ้ยกซ่องเฮาน่ะ
ถือที่แล้ว ให้ยังสองให้
เฮ้ยกซ่องอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาไปตามซ่องไง <laughs> บอกซ่องไงตามว่าซ่องน้อยอู้ยดีใจเพราะว่าได้แบบได้บอก
เออ
FC แหม
แม่นครับ
มื้อนี้ หวังอย่างมากเด้อเลขแล้วบอกแล้วว่าให้ตามมาซ่องนี่ เพราะว่ามักคักโตเน้นคิดมั่นใจว่าเข้าแตกอะนะเออ
ครับ โอ้ครับ
มาถือคักถือแนวเว้ย
แม่น
ครับ
เออเพราะว่านั่นๆที่เฮาสิมักเลขแบบ แบบว่าอันมั่นใจน่ะ
อืม
เลขห้าเจ็ดนี่มั่นใจมาก มันเคยโอกยังว่ามากค่ะนี่เด้เน้นศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดนี่ตัวเน้นอืม
อืม ครับ
นานๆที่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม โอ้ยพี่น้องได้บ่น้อค่ะ
แม่น
เพิ่นก็สิตามพี่ประกายอยู่เพราะว่า
โอ้ย
อืม
ดีใจ
หลักร้อยเพิ่นกำลังเดินอยู่ช่วงนี้
โอ้ยจังได้เฮาอุ่นใจแล้วน้ำเสียเอ้ยดี
ครับ
ค่ะ
ดีใจดีใจ อืม
แต่ว่าอาจารย์เชิดชัยนี่ก็สิปล่อยไทยให้เดะ
อ่า
เพิ่นนัดเพิ่นนัดอยู่
อืม เลข
เป็น
ประมาณสอง
เพิ่นแม่นบน
ที่เด็ด
มื้อ
เด้
ครับ
เพิ่นจอซีหนึ่งบ่ให้โอ้ยเพิ่น
สายบน
แม่น
เข่าตรงฮะโอ้ยสร้างบ่เอาหลักร้อยเฮาไปใส่เจ็ดซีหนึ่ง แต่เก่าก็ซื้อดี้ดีเลยนะนางก็ได้เจ็ดทั้งเจ็ดซีหนึ่งเจ็ดหนึ่งซี
โอ
ครับ
โอ้ยซื้อตัวกลับ โอ
แต่ว่าพี่ประกายอั่น
้ย โอ้ย
อาจารย์เจิดชัยกับอาจารย์ประ
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์นี่ เพิ่นกับมื้อนี้หนูน้ำอีกเอ้า
แม่นมีแต่ผู้ใดเจ็ด
อืม
อืม
บัดนี้ก็ก็แบบว่าอั่นเพิ่นเพิ่นก็
โอ้ย แต่ว่าหนูนะเพิ่นเข้าเจ็ดมันโซนเฮาเนาะเออเข้าเฮาแต่ว่า
อืม
FC เพิ่นสิซื่นใจอยู่ดอก อืม
แต่ว่าพอ FC อยู่พอหนูน้ำเขาเนาะ
อันพ่อใหญ่อันหนึงที่เพิ่นท่าลักร้อยเฮาน่ะเพิ่นว่า
แม่น
โอ้ยเลขเข้ามาหกกับเก้าเจ็ดโผล่มาจากไหนอีก ถ้าเจ็ดไม่มาหงายท้องโอ้ยเจ้าหงายท้องผู้เดียวแล้วก็เจ้าบ่ซื้อเลขเจ็ดน่ะเออ
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าในคลิปเก่ามาเสียไปลงอันวีพีล่ะเออ
ครับ
ป๊าด
ที่ที่เพิ่นที่เพิ่นถ่าเลขหลักร้อยเฮาน่ะนะลงอะไรเพิ่นขอบคุณครับบัดนี้มาลงว่าเจ็ดโผล่มาจากไหนอีก เอาตามการตายเรียกถ้าเจ็ดไม่มาเพิ่นว่าโอ้ยมาอยู่เด้อล่ะแต่เป็นจังบุญเลขเจ็ดมันเด่นกระดอเนาะอืม
มาอีหลี ลางพร้อมครับผม
โอ้ได้กระบุงบักใหญ่พุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
โอ้ยได้กระบุงใหญ่มั่นใจเลขส้นเจ็ดหมดเลยหลักร้อยมือนี่จังได้ก็อยู่อยู่ว่าบอกวิยตา
อ๋อ
เออ แต่ว่าหากระลาดกันไว้ซื่อๆว่า
ค่ะ
มั่นใจมากเลขหลักร้อยเจ็ดมือนี่นะอืม
ไทยไทยก็มั่นใจเด้อไทยเด้อ
แม่นไทยกับมั่นใจครับผมพี่
แม่
ปาด
ประกาย
บัดใจเลขล่างเอ้า
อาบ
ไปสิรับพยาทั้งหมดนี่
ครับ เลขแต้มอ๋อ
อาบน้ำออกมาจนว่าเหี่ยแตกเลยจังดีใจพร้อม
แม่ บัดใจ เออ มั่นใจไปสิรับจะได้กับยาของสิซื้อนี่ละถือแน่นอนล่ะแต้มก่อยกระส้นเบิดทุกสูตร โอ้ย
เอาพี่ประกายบัดนี้น้ำเชียบก็ก็มาเชียบไปสรุปให้เพิ่นสิปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
ดีใจ โอ้ปล่อยเลขหยัง
บ่แม่นปล่อยปล่อยอันอัน
ไป
ดีใจกันแหมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มันมันบ่เคยถือปานนี้เนาะ
แม่น
บ่เคยถือกันเนาะเออเออคีเพโอ้ยคีเพเพเออ
อืม
เอา
เอา
รวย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 อีกเอาไหมเอาไหมเออ
เอา เจอกันนะพี่ประกาย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
จ้า
ปาดก็มาเชียร์กับพี่ประกายถือสามตัวถือเอ่อ
สองตัว
สองตัวบน
บนล่าง
สองตัวล่างอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปาด
ถือบ่หลายนะครับ พี่น้องแต่ว่าก็ดีใจว่าถือเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ปาด ถือว่าหลายก็คักอยู่ดิ
ก็โอเคอยู่เด้ครับ
เจ้าว่ามันได้ไข่รถสิบล้อหนึ่งพุ่นเนาะ
โอ้ยโอ้ไปครับ
โอ้อาจารย์โทรมาอีกผู้ที่สองผู้ที่แรกเป็นพี่ประกาย ผู้ที่สองเป็นอาจารย์เจิดใช่ค่ะ อาจารย์ อันนี้น้ำเชี่ยขออัดเสียงอันแสดงความ เอ่อยินดีกับ FC เนาะอาจารย์เนาะกับอาจารย์ค่ะ
ครับผมกราบกราบกราบ
ค่ะ อัน
ก็ยินดีด้วยครับสำหรับผู้ที่มีโชคมีมีโชคนะครับ
เกาะติด
ก็ยินดีด้วย
อาจารย์บัดนี้อันน้ำเชี่ยก็เห็นอาจารย์ อาจารย์หยังอีกคือเถอะอาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นให้วิ่ง วิ่งลูดหลักหน่วยล่างเจ็ดแม่อาจารย์
อืม
กระเจาะถือกอาจารย์กระเจาะถือกทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าอาจารย์เน้นบนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์เขาตรงๆสี่หนึ่งค่ะ โอ้งวดแรก
อืม
FC ดีใจหลายค่ะว่าเอ่อ
ผมผมก็ยังแบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมๆอยู่ว่า เอ๊ะแหมอืมงวดแรกมันไปนี่เปล่า
แสดงว่า เขาอาจารย์นี่ดวง
ใช่มันมันฟลุกอะ
ดวงดวงแข็งแข็งกับกวนน้ำเสียแล้ว
มันมันฟลุกมันฟลุก
มันฟุกมันฟุกค่ะ
อืม
แต่ว่าอาจารย์หวยไทยนี่บอก FC เนี่ยว่าวันไหนกี่วันค่ะ
เอ่ออีกสักประมาณวันสองวันนะครับ เดี๋ยวผมโทรไป
เดี๋ยวถ่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเอ่อหวยไทย อาจารย์เพิ่นถนัดตะบนค่ะ
ครับอืมอันนี้ฟัง เมื่อกี้ฟัง
ค่ะ
โอ้โหแหมรอดตัวไปได้
รอดตัวไปได้ แต่ว่าหวยลาวนี่วันไหนดีอาจารย์พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์
อาจจะเป็นวันอาทิตย์อะเย็นๆนะครับ
วันอาทิตย์เย็นๆเนาะอาจารย์เนาะ
เย็นๆหรืออาจ หรืออาจจะหรืออาจจะค่ำๆหน่อยอะไรประมาณหกโมงทุ่มอะไรเงี้ยครับ
ได้ได้ได้เวลาอาจารย์เลิกงานค่ะ
ก็ร้อยผมคิดแบบบางทีผม ผมต้องพักสมองสักหน่อยอ่ะ
โอ้ค่ะ รอรอค่ะอาจารย์
ก็ไอ้ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้คิดง่ายๆนะหวยลาวคิดยากมากครับ
ตอนตอนเย็นก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ค่ะ เอา FC ท่านใดที่เพิ่นอ่าได้นำอาจารย์ก็น้ำเชียก็ประกาศหาให้เพิ่นก็ได้โทรหากัน
เพราะว่า
FC ที่เพิ่นอยากอ่าให้น้ำชากาแฟก็ติดต่อน้ำเชียได้เด้อค่ะ
ครับครับ ครับก็ดีดีใจด้วยครับอ่า
เบอร์โทรน้ำเชีย
เอาไปแรง
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามจำเบอร์นี้บ่ได้เลยถ้าเก่ามาเชียบอกนำอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
ดีดีใจด้วยดีใจด้วยครับ
ค่ะ เอาอาจารย์
ช่วยช่วยช่วยกันครับ
ค่ะน้ำเชี่ยถ้า
ผมก็ทำเต็ม เต็มที่อะครับ
ค่ะ ถ้าวันอาทิตย์ตอนเย็น หวย หวยไทยน่าจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะอาจารย์
ครับครับได้ได้ครับได้ครับ
สอง ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์จังซี่เนาะอาจารย์
แต่ว่า หวยไทยมันมันอยู่ในหัวผมอยู่แล้วแหละ แต่แต่ผมรอแบบ
อ๋อ
ให้ร้อยเปอร์เซ็นก่อน
อ๋อ ค่ะ
ครับมันอยู่ในหัวแล้ว แต่ว่าร้อยร้อยเปอร์เซ็น
รอรอรอค่ะ ค่ะ เอาอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ อาจารย์ รอค่ะ
ครับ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 
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอาผู้ที่สองโทรมาบัดนี้ มาสรุป อันผู้เพิ่นถือข่าวๆให้เบิ่งหน่อยๆเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมื้ออื่นจะปล่อยต่องวดเอ่อให้เบิ่ง
ครับสรุปอีกทีหนึ่งอันนี้คร่าวๆก่อน
โอ้อาจารย์สุเมธ
อาจารย์สุเมธ
เจ็ดห้าตรงๆ
ครับ
อาจารย์เชิดใจสมกับ FC ให้ตามหาเนาะ
นี่ C หนึ่งเลย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นบนเนาะเถาะ
เป็นบุญ
เพิ่นนัดอันหวยไทยอีกจักวันอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ วันจันทร์วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าอยู่ในหัวผมแล้วเพิ่นว่า
คนนี้ที่สุดยอด
ลูกพี่แม่ค่ะท่านผู้ชมเว้าก็สิบ่ออก
นี่กับเขา นี่กับเขาลักลอยกับเขาสองตัวตัวเน้นพร้อมเน้นหมดเลยครับผมนี่
เป็นจังไดบาดนี้ค่ะ
แต่ว่า บนตกกลับ
นี่นะเฒ่า
นี่อาจารย์ประจิตบ่
นี่นี่นี่สองคนที่ FC เพิ่นให้ตามหามาใหม่นี่ นี่ อาจารย์เชิดชัย อาจารย์ประสิทธิ์
ลัก
บอกพร้อมดิเนี่ย
แม่นลักน้อยลางอีก
รักหน่วยลางโทรมา
สอดคล้องกันเลยกับพี่ประกายนี่
โทรมาน้ำเชี่ย อาจารย์ประสิทธิ์นี่น้ำเชี่ยบ่บอกเด้อว่าไผคนสนิทน้ำเชี่ยพอ
<laughs> อยากจะเชียร์เลยที
เออบ่อยากจะเสียเลยค่ะท่านผู้ชมหนูน้ำบ่เท่า
หนูน้ำทิพย์
ค่ะ
เจ็ดไม้แล้วครับผมชนเจ็ด
คลิปสุดท้ายน่ะเนาะ
พอ FC มันก็โทรมาอยู่ว่า
เพิ่นว่าหนูน้ำสิไปเจ็ดหลักหน่วย
แม่นก็ไม่เชื่อก็บอกอยู่ว่าระวังเด้อ
นอดพี่ประกายแม่ค่ะท่านผู้ชม มื้ออื่นสิสรุปอีกเด้อค่ะ อีกหลายท่านอยู่พุ่นค่ะ
การโคราชบอก
อาจารย์โคราช
อ๋อ นี่นี่เขาหนึ่งสี่
เขาดีเด้ออาจารย์
แต่ว่าตอนนี้แซมรักลอยต้องยกให้พี่ประกายก่อน
อืม
ครับ
มีพี่ประกายกับอาจารย์โคราช
แล้วก็พอไพ่บุญที่เพิ่นให้รักลอย
ค่ะ พอไพ่บุญค่ะงวดนี้พอหลุดดินี่แม่นว่าเขา
แม่น
สู่ต่อสู่กันไหม
พอแล้ว ต่อครับผม
ค่ะ แต่ว่าอีพอมีเจ็ดอยู่เด้
แม่น
เอามื้ออื่นสรุปปล่อยต่องวด เช่นเคยเนาะอันนี้มาเพิ่นโทรมาก็เลยอยากอ่าแสดงความยินดีไทย
ครับผม
FC ท่านใดที่เพิ่นอยากให้น้ำซากาแฟก็โทรมาหาเก่ามาเชียร์ได้เด้อค่ะ
ครับศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผม
เบอร์ไลน์เนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ นอนหลับฝันดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ยิ้มนะ โอ้ สวัสดีค่ะ